อ่ะอ่ะอ่ะ <laughs> โดนเทแล้วไงคุณภาพมากระดับโลกทุกคนรู้จัก ไม่บอกเธอไม่ต้องมาวอโอแวไม่ต้องเลย สวัสดีครับผมวอร์วนรัศมีรัตน์ครับ ผมว่าก็โอ้ไม่ไม่รู้เลยครับ อันนี้ไม่รู้จริงๆ ความเป็นไปได้แบบสิบสี่ล้านรูปแบบ เช่นแบบทำงานเกี่ยวกับที่เรียนมาเกี่ยวกับออกแบบหรือไม่ก็เป็นไปได้ว่าเป็นเกษตรกรก็ได้ครับหรือว่านอนเล่นเฉยๆก็ก็ก็เป็นไปได้
อืม
มันหลายอย่างครับผมผมเดาไม่ถูก
อืม
สิ่งแรกที่ผมอยากทำทำงานแล้วกันครับ <laughs> รู้สึกว่ารู้สึกว่าว่างว่างจริงครับก็เลยแบบอยากมาทำงานอยากกลับมาเป็นสู่ปกติครับแต่ว่าตอนว่างเราก็แบบหาอะไรทำเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าเราสามารถแบบอยู่ได้ในทุกสถานการณ์อะหมดโควิดหมดไปก็น่าจะทำงานครับ <laughs> เอ่อผมไม่ไม่ไม่ค่อยพูดผมเน้นทำให้มันธรรมดาที่สุดระยะยาวแบบเนิบๆแต่ว่าไม่หวือหวาเน้นสมดุลนะขลุ่ยแล้วกันครับขลุ่ยผมชอบนะมันเป็นเครื่องดนตรีที่เท่มันธรรมดามากเลยแต่ว่าคนที่ไม่เป็นจริงๆเสียงมันไม่ออกนะมันเกี่ยวกับลมหายใจกับพลังลมแล้วก็การควบคุมลมอีกอย่างหนึ่งมันเกี่ยวกับตัวอุปกรณ์ด้วยครับมันก็เลยต้องเชื่อมหากันมันก็เปรียบเหมือนผมที่อาศัยลมหายใจตัวเองในการเคลื่อนที่ของชีวิตบวกกับสภาพแวดล้อมภายนอกมันเหมือนแบบควบคู่กันนะครับก็เลยก็เลยชอบขลุ่ยว่ามันเป็นแบบกึ่งกลางระหว่างแบบตัวเราเองที่ควบคุมได้กับสิ่งแวดล้อมสภาวะแวดล้อมที่ควบคุมอะไรไม่ได้ครับเนี่ย
อืม
อ่ะอ่ะอ่ะ <laughs> โดนเทแล้วไงไม่รู้นึกออกจริงๆครับผมช่วงนี้มันมันมันมาเข้ามาในหัวเข้ามาในหูผมบ่อยมากครับเป็นเพลงที่ติดหูเลยครับเห็นตามแบบ TikTok เห็นคนเต้นอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละเกี่ยวอะไรกับหมูยอไหมไม่รู้ <laughs> เรียกได้ว่าเปรียบเทียบว่าเป็นเหมือนชีวิตประจำวันของผมแล้วกันครับ
อืม
ครับ
ภายในใจผมสับสนและหวั่นไหวเวลาที่คุณเข้ามากระซิบใกล้ ๆ โนโน
ฮะนอนอเฮ้ย
อืม
เออ
อืม
คนน่ารักมักใจร้าย
ชื่อชื่อวงเขาชื่ออะไรนะ
โยนบาสบาสเกตแบน
คือรอลีออฟตาโกอานีวกอราโกมิทอโจเนกากือเทลซารางฮันทันอีเมาโตอันเดเวโจ
มันเป็นเพลงจากต่างดาวนะครับผมร้องให้ใครครับมนุษย์ดาวดาวอังคารหรือมนุษย์ต่างดาวที่เป็นหมูยอแน่ๆมีอยู่เพลงเดียวละ I think I ครับ
ลองซึ้งลองหวานดูแล้วไอ้คนอย่างฉันมันไม่ค่อยเข้าตั้งแต่วันนั้นมาจนวันนี้ทุกๆอย่างก็ยังเหมือนเดิม
อืมอ้อนไม่เก่งครับ ของคุณสองคนนี้
นึกไม่ออกเลยใช่ไหม
คุณภาพ ระดับโลก ทุกคนรู้จัก ใครก็รู้จัก นี่เลยครับ โจป๊อป
โอ้โหรู้ว่ารู้รู้ไวเลย
YinWar YinWar
ต่อให้ฉันหวั่นไหวฉันก็ไม่บอกจะไม่บอกเธอว่ารักฉันไม่บอกเธอไม่ต้องมางอแง
เป็นเพลงที่ต้นฉบับก็เกือบลืมเนื้อไปแล้วนะ ไม่ได้ร้องนานเป็นเพลงวอแวร์ของคุณวนรัตน์ รัศมี ร้องเลยเหรอต่อให้ฉันหวั่นไหวฉันก็ไม่บอกจะไม่บอกเธอว่ารักฉันไม่บอกเธอไม่ต้องมางออ้อแง รักเธอก็ไม่บอกว่าเธอคือคนในฝันฉันไม่บอกเธอไม่ต้องมาวออ้อแวไม่ต้องเลย ครับ